ทางไทยกัมพูชาค่ะได้มีการเตรียมพร้อมหารือเพื่อปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 42 ถึง 47 นะคะหลังกัมพูชานั้นขอเลื่อนมา 1 วันค่ะโดยทั้งนี้หากการสำรวจและปักหมุดนั้นเป็นไปด้วยความร่วมมือที่จริงใจแต่ละฝ่ายก็จะสามารถดำเนินการจัดการพื้นที่และผลักดันบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ออกจากพื้นที่เพื่อรักษาอธิปไตยของทั้งสองประเทศค่ะ นี่เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าด่านคลองลึกตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วที่วันนี้ทางฝ่ายไทยนั้นมีกำหนดประชุมร่วมกับฝ่ายกัมพูชากรณีปักหมุดชั่วคราวบริเวณแนวชายแดนระหว่างหลักเขตที่ 42 ถึง 47 บ้านหนองยะแก้วบ้านหนองจานรวมระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรหลังจากที่การประชุมนั้นต้องเลื่อนออกไป 1 วันเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าไม่สามารถส่งข้อมูลด้านไอทีได้ทัน บรรยากาศนะคะบริเวณหน้าด่านก็จะมีสื่อมวลชนหลายแขนงเลยนะคะจากหลายช่องข่าวที่เดินทางมาปักหลักทำข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะแต่ก็พบเพียงความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยที่เข้ามาดูแลพื้นที่เพื่อเตรียมรับคณะของฝ่ายกัมพูชาส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาหรือสนปทก.แจ้งเข้ามานะคะว่ายังไม่ได้รับการประสานขอเลื่อนหรือยกเลิกการประชุมแต่อย่างใด โดยทางนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมค่ะว่าการปักหมุดเขตแดนดังกล่าวนี้เป็นผลมาจากการประชุม GBC และ JBC ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขปัญหาแนวพื้นที่ชายแดนโดยจังหวัดสระแก้วนั้นเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่กำหนดให้ดำเนินการปักหมุดชั่วคราวทั้งสองฝ่ายจะมาร่วมกันปักหมุดชั่วคราวในบริเวณเส้นอ้างสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย โดยฝ่ายกัมพูชาอ้างสิทธิ์ตามแนวเส้นสีแดง ส่วนฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ตามแนวเส้นสีน้ำเงิน โดยจะปักหมุดชั่วคราวห่างกันระยะ 25-50 เมตรรวมทั้งหมด 836 หลักหมุดคาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการอย่างน้อย 60-90 วัน หลังจากนั้นนะคะเมื่อปักหมุดเรียบร้อยพื้นที่ที่อยู่นอกแนวเส้นปักหมุดดังกล่าวแต่ละฝ่ายจะสามารถดำเนินการจัดการพื้นที่หรือที่เรียกกันง่ายๆค่ะว่าผลักดันบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ออกจากพื้นที่ค่ะ จากนั้นนะคะกระทั่งช่วงเวลาประมาณ 8:40 น.ค่ะตัวแทนฝ่ายกัมพูชาก็เดินทางเข้ามาร่วมประชุมกับแม่กองสนามฝ่ายไทยที่ทำหน้าที่จัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาเส้นเขตแดนณห้องประชุมกองร้อยทหารพรานที่ 1201 ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12โดยมีพันเอกเรียงไกรบุญเติมหัวหน้าคณะปฏิบัติการ OG ฝ่ายไทยและผู้อำนวยการกองภูมิศาสตร์กรมแผนที่ทหารพันเอกยุทธพลสุจริตแม่กองสนามกรมแผนที่ทหารเข้าร่วมประชุมส่วนทางฝ่ายกัมพูชานะคะมีนายสลวยโบราเป็นหัวหน้าคณะซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาในการประชุมประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ